ท่านเก่งพัฒนาเก่งอะไรมากเลยนะครับหลวงพ่อสุรินทร์ หลายคนรู้นะฮะ หลายคนรู้นะครับหลวงพ่อสุรินทร์ปิยะศรีโลเนี่ยถ้าคนนอกจะไม่รู้จักแต่ถ้าคนพื้นที่จะรู้เป็นอย่างดีเลยว่าวัตถุมงคลของท่านเนี่ยสร้างออกมามีประสบการณ์เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องอะไรเยอะมากเลยนะครับหน้าองค์เนี้ยฮะ นี่บางคนบอกว่าผมยังไม่รู้จักเลยน่าจะมารู้ในรายการผมนี่แหละนะท่านรู้จักในรายการผมแน่นอนเลย นะเนี่ยในรายการผมเนี่ยท่านเพิ่งมารู้จักแน่นอนเลยแหละเพราะว่าองค์นี้ในพื้นที่ เขาดังนะสำนักสงฆ์หนองนกเอี้ยงอยู่ที่นะเขาหินซ้อนพนมสารคามฉะเชิงเทรานะครับ นะพระสงฆ์นักพัฒนาที่มีเมตตาสูงนะครับนะสายนะศิษย์สายวิชาสองเกจิอาจารย์ดัง กำแพงแสนนะหลวงพ่อแงนะวัดบ่อน้ำจืดนะครับศิษย์หลวงพ่อวงวัดทุ่งผักกูดแล้วก็หลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนหลวงพ่อบุญรอดวัดวังน้ำเขียวนะครับศิษย์หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมฮะ นะวัตถุมงคลของท่านก็มีประสบการณ์นับไม่ถ้วนนะฮะ ทั้งแคล้วคลาดปลอดภัยนะโชคลาภค้าขายและเมตตาครบเครื่องเลยนะครับนี่องค์นี้ ท่านไปดูนะครับวัตถุมงคลรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นนะพระขุนแผนไม่ว่าจะเป็นเหรียญ นะของเขาดังนะ ของเขาดังสร้างมาไม่กี่ปีเนี่ยแต่โอ้โหลูกศิษย์ลูกหาเล่นกันน่าดูเดี๋ยวรุ่นใหม่เขาจะมีออกมาเดี๋ยวผมจะเอาข่าวมาบอกนะรุ่นใหม่เหรียญรุ่นใหม่เขาเดี๋ยวเขากำลังออกแบบเดี๋ยวออกมาแล้วท่านจะสั่งจองเดี๋ยวผมจะเอาเรื่องราวมาบอกท่านสำหรับหลวงพ่อสุรินทร์นะ อายุของท่านปีนี้ก็61ปีนะหลวงพ่อสุรินทร์นะสำนักสงฆ์หนองนกเอี้ยง นะอยู่ฉะเชิงเทราหรือ8 ริ้วนะครับ นะเขาเปิดโฉมออกมาแล้วนะครับเนื้อทองคำด้วยเหรียญเจริญพรมหาเศรษฐีหลวงปู่ทองดำอินทวังโสนะครับพระเกจิอาจารย์ชื่อดังวัดถ้ำตะเพียนทองจังหวัดลพบุรีฮะ จัดสร้างในวาระครบรอบ90ปีนะครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อนำเงินรายได้สร้างวิหารที่ประดิษฐานพระมหาเศรษฐีก้าวหน้าองค์ใหญ่ฮะ นะสนใจก็สั่งจองได้แล้วนะครับที่วัด ถ้ำตะเพียนทองแล้วก็สะพานบุญต่างๆนะครับเขาเปิดให้สั่งจองตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่15สิงหาคม นะ15สิงหาคมหลวงปู่ทองดำเนี่ยจะอธิษฐานจิตปลุกเสกเดี่ยวรับวัตถุมงคลประมาณนะประมาณต้นเดือนกันยายนนะครับ นะก็ จองที่ไหนก็รับที่นั่น หลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทองเดือนนี้เป็นเดือนเกิดของท่านนะครับสิงหาคมนะเดือนเกิดของท่านแล้วก็เป็นเดือนเกิดของผมด้วยนะผมก็เกิดเดือนสิงหาแต่ผมเกิดวันที่28สิงหา นะครับหลวงปู่ทองดำถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าผิดก็ขออภัยนะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยน่าจะเป็นวันที่20นะถ้าจำไม่ผิดนะครับนะถ้าใครพอจะรู้ก็ใส่มาได้นะฮะผมอาจจะจำผิดก็ได้ นะวัตถุมงคลหลวงปู่ทองดำก็จะมีนะเนื้อผง นะก้าวหน้ามหาเศรษฐีด้วยนะครับ รุ่นนี้มวลสารเขาจัดจ้านมากเขาเอามาเต็มเลยนะมวลสารจัดมาเต็มเลยแล้วก็เปิดจองกระแสมาดีนะครับหลวงปู่ทองดำวัดถ้ำตะเพียนทอง อยู่ที่ลพบุรี นะองค์นี้เนี่ยกราบไหว้ได้อย่างสนิทใจแน่นอนนะครับ นะเหรียญคณาจารย์ที่มีเอกลักษณ์นะครับด้วยรูปทรงที่คล้ายกับผลแอปเปิล นะแล้วก็ได้รับความนิยมนะในวงการพระเครื่องถ้าเป็นยุคเก่าก็ต้องเป็นเหรียญแอปเปิลของหลวงพ่อเงินบางคลานปี 15นะเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อทบวัดช้างเผือกเพชรบูรณ์ปี 16เหรียญแอปเปิลหลวงปู่สุขวัดกาหลงสมุทรสาครปี 21และในยุคหลังก็มีเหรียญแอปเปิลของหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน ล่าสุดนี้นะครับเหรียญแอปเปิลเนี่ย นะของหลวงพ่อสมชายพุทธสโลพระเกจิวัดพงอากาศอยู่บางน้ำเปรี้ยว นะอยู่ ฉะเชิงเทราเหมือนกัน หลวงพ่อสมชายเป็นผู้ริเริ่มก่อสร้าง วัดนะเมื่อปี 19เป็นวัดที่มีความงดงามนะมีนะโบสถ์มหาเจดีย์ขนาดใหญ่สีทองอลาม นะครับยังมีรูปหล่อจำลองของหลวงพ่อโสธรนะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อโตนะหลวงพ่อวัดไร่ขิงหลวงพ่อวัดเขาตะเขาประดิษฐานนะครับแล้วก็มีพระบรมสารีริกธาตุที่มาจากประเทศอินเดียนะมีพิฆเนศพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับนั่งนะตอนนี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะวัดพงอากาศนะครับหลวงพ่อสมชายนะก็ไปกันได้นะครับไปกันได้เหรียญแอปเปิลนะครับเหรียญแอปเปิลเมื่อกี้นี้ผมไม่ได้ให้ดูฮะ นะไม่ได้ให้ดูนะครับมาแม่อ่ะให้ดูกันก่อนแล้วกันเมื่อกี้นี้หลวงพ่อสุรินทร์นะหลวงพ่อสุรินทร์เหรียญนี้นะนี่เป็นเหรียญยอดนิยมของท่านหลวงพ่อสุรินทร์นะฮะนะมาดูเหรียญแอปเปิลเหรียญแอปเปิลของหลวงพ่อทบหลวงพ่อสุดนี่หลวงพ่อนะเนี่ยนะหลวงพ่อทบนะพ่อทบชนแดนนะครับหลวงพ่อสุดนะหลวงพ่อสุดกาหลงนะอาจารย์ตีใหญ่ นี่อาจารย์ที่ตีใหญ่ศรัทธานี่นะดังมากนะ ดังมากนะครับนะนี่ นะหลวงโอสององค์นี้ถือว่าเป็นสุดยอดนะหลวงพ่อทบชนแดนนะเพชรบูรณ์แล้วก็หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่ถือว่าสุดยอดนะสององค์นี้นะครับนะนี่เหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสมชายครับนะเหรียญแอปเปิลหลวงพ่อสมชายสวยไหมนะสวยไหมจัดจ้านทีเดียวถ้าท่านอยากได้เนี่ยท่านก็ไปที่วัดโพงอากาศเขาให้บูชาแล้วล่ะไปที่วัดโพงอากาศนะไปกราบหลวงพ่อสมชายด้วยโอ้ท่านเมตตา ท่านเมตตาขนาดหลวงพ่อสมชายแล้วนะตอนท่านจะกลับเนี่ยนะครับนะตอนที่ท่านจะออกท่านเสกเรียบร้อยแล้วท่านจะออกผมก็ยืนอยู่ด้วยท่านจริงๆแล้วท่านไม่รู้จักผมนะ หลวงพ่อสมชายไม่รู้จักผมหรอกนะครับไม่รู้ว่าผมเป็นผู้สื่อข่าวหรือเป็นอะไรท่านไม่รู้จักหรอกแต่ว่าพอท่านนะท่าน นะรถผ่านผมเนี่ยท่านมาหันมาบอกผมอะท่านบอกว่านะกลับก่อนนะแล้วท่านก็ยิ้ม หลวงพ่อสมชายเนี่ยนะครับเขาบอกว่าท่านเป็นโหราศาสตร์ นะดูดวงแม่นมากเขาว่าอย่างนั้นนะ นั้นคนดูดวงแม่นเนี่ยนะถ้าใครก็แล้วแต่หมอดูเนี่ยฮะนะถ้าดูดวงแม่นเขาก็ต้องดูโง่เฮงเป็นนะดูบุคลิกลักษณะคนเป็นนะครับนะนี่นะแล้วบางคนรู้เลยนะครับนะดูหน้าดูตารู้เลยว่าคนนี้นะคนนี้ทำอะไรคนนี้ทำงานอะไรมีอาชีพอะไรเนี่ยนะดูออกเลยนะครับ นะดูออกแล้วผมคิดว่าหลวงพ่อสมชายเนี่ย ท่านก็น่าจะดูออกฮะ ท่านก็น่าจะดูออกเพราะว่าคนอยู่ในนั้นเนี่ยตั้งหลายคนนะ ตั้งหลายคนท่านก็ยังไม่ได้บอกนะฮะพอท่านผ่านผมท่านบอกนะ ท่านบอกว่ากลับก่อนนะแล้วท่านก็ยิ้มให้นะครับก็เนี่ยฮะวัดโพงอากาศฮะ สวย นะสวยนะครับวัดโพงอากาศนะถ้ามีโอกาสก็ไปเที่ยวกันนะฮะไปเที่ยวกัน นะเมื่อกี้ที่ผมให้ นี่นะผมพูดแล้วไม่ได้ให้ดูฮะบอยท่าพระจันทร์แล้วก็นะนี่หลวงพ่อทองกับรุ่นนี้นะครับรุ่นของบอยท่าพระจันทร์นะฮะ นะที่บอยท่าพระจันทร์เขาสร้างนะครับรุ่นนี้ นี่นะก็เวลาพูดแล้วผมก็ไม่ได้ให้รูปดูนะครับต้องขอโทษด้วย นะมาที่วัดมะม่วงตลอดฮะวัดมะม่วงตลอดท่านได้เห็นแล้วนะ ได้เห็นนะการเททองหล่อแล้ว เราจะเห็นถึงว่านะพระเครื่องในปัจจุบันเนี่ย สมัยเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ค่อยเห็นนะเวลาเขาหล่อนะเขาหล่อพระอะไรเนี่ยแต่บางงานเนี่ยเราก็เห็นที่เขาถอดสร้อยถอดอะไรมาหล่อกันนะเราก็จะเห็นแต่ในหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นนะบางพิธีเราไม่ค่อยเห็นเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยบางพิธีเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มทำให้เห็นนะ ทำให้คนที่เช่าเนี่ยนะสบายใจเขาก็จะมีพิธีมีอะไรออกมานะแล้วเดี๋ยวนี้นะมีการอัดเทปอัดวิดีโออะไรออกมาแล้วเราจะเห็นพิธีเลยอย่างของวัดมะม่วงตลอดเนี่ยอยู่นะอยู่ที่นครศรีธรรมราชนะฮะ วัดมะม่วงตลอด นะวัดมะม่วงตลอดเนี่ยนะครับเขาตอนนี้เขาจะสร้างรูปเหมือน นะสร้างรูปเหมือนของ นะของหลวงปู่เกษมเขมจาโรซึ่งเป็นเกจินะหลวงปู่เกษมเนี่ยตอนที่เชื้อโรคยังไม่มาเนี่ยโอ้โหคนต่างประเทศมาหาท่านเยอะนะมาหาท่านมาให้ท่านจานกระเป๋าให้มาเป่ามาอะไรเยอะเลยโดยเฉพาะชาวไต้หวัน นะฮ่องกง มาเลเซียก็มีที่มาหาท่านนะครับนะมาหาท่าน นะตอนนี้เนี่ยทางคณะศิษย์จะจัดสร้างรูปเหมือนฮะ รูปเหมือนเท่านะหน้าตัก32นิ้วนะเขาแกะอะไรแล้วโอ้สวยนะแกะแล้วเหมือน นะแกะช่างฝีมือทีเดียวนะแล้วก็มี นะมีการทำรูปเหมือน5นิ้วด้วยเปิดให้สั่งจองนะครับแล้วก็นะมีนะรูปเหมือนองค์เล็ก แล้วมวลสารเนี่ยเขาจัดมาเต็ม มาเพราะว่า หลวงปู่เกษมเนี่ยท่านเข้มงวดในเรื่องแบบนี้นะ เพราะว่าอยู่ขนาดเครื่องรางเนี่ยท่านทำเองนะ ตะกรุดนี่ท่านถักเองนะครับนะตะกรุดสายสร้อยอะไรเนี่ยท่านถักเองนะครับเนี่ยนั้นท่านจะเน้นมากเลยเรื่องการทำเนี่ยมวลสารถ้าเป็นเนื้อผงว่านต้องเป็นเนื้อผงว่านที่มากันจริงๆเลยมาบดน่ะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเครื่องมาเลยแล้วมาบดแล้วผสมนะรูปเหมือนเนี่ยเทชนวนมวลสารต้องดีไปหาชนวนมวลสารสำคัญมาเยอะแผ่นจานแผ่นยันอะไรเอามาเต็มเลยแล้วก็มาหล่อหลอม นะหล่อหลอมเป็นองค์พระส่วนฐานเนี่ยอุดด้วยผง นะผงมวลสารที่มีว่านเวิร์นอะไรเยอะแยะมากมายมาอุด นี่ท่านทำแบบโอ้โหนะฮะไม่ธรรมดาเลยนะครับของ นะนี่คือหน้าตาของท่านนะ หน้าตาของท่านเห็นไหมนี่รูปเหมือนก็ทำแล้วนี่สวยนะเหมือนมากเลยเนี่ยช่างเขาแกะเนี่ย เหมือนมากเลยนะหลวงพ่อเกษมองค์นี้ นะองค์นี้ นะ โอกาสที่จะนะจะดังนะจะดังแล้วก็วัตถุมงคลได้รับความนิยมสูงมากทางใต้นะครับเดี๋ยวถ้าบ้านเมืองสงบอะไรกลับมาอยู่ในสภาพที่ดีเนี่ยผมว่าองค์นี้น่าจับตามองนะฮะทางใต้นะครับน่าจับตามองนะครับ นะทางใต้แล้วอยู่ที่นครศรีด้วยนะแล้วนครศรีเนี่ยเกจินะถ้าบอกในปัจจุบันเนี่ยน่าจะขึ้นได้ดี นะน่าจะขึ้นได้ดีเพราะว่าเวลามีพิธีปลุกเสกท่านจะเห็นไหมฮะ ก็จะมีการนิมนต์นะนิมนต์ได้นครศรีนิมนต์พ่อท่านอิ่มนะหลวงปู่บุญให้นะแล้วก็ นะหลวงปู่เกษมนะนั่งปก3องค์ก็ยังได้เลยนี่สุดยอดทั้งนั้นเลยนะครับ นะ